ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ นะใหญ่เยอะตัวใหญ่เยอะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศใหม่ของเราครับ โล่งๆเลยนะฮะ ครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand ครับ สายตกแบบ โง่โง่ ก็ วันนี้นะฮะ เปิดเช้ามานะฮะ ฝนตกเลยฮะตอนนี้ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยเพิ่งจะจัดของเสร็จนะครับก็ วันนี้ฮะตอนนี้ผมก็อยู่หมายคลองสามครับ ก็เป็นหมายใกล้ๆบ้านนะไม่ค่อยอยากไปไหนไกลเพราะช่วงนี้พายุเข้าฝนตกบ่อยฮะ โอกาสได้ตัวก็อาจจะยากนิดนึงก็เลย เอาหมายประจำดีกว่า แห้วเฮลก็จะได้กลับบ้านง่ายหน่อย ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ เราก็ไม่รู้จะเป็นไงนะ ฝนตกแต่เช้าโดนฝนแต่เช้าเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้ GT สายตกแบบโง่ๆจะมีแต้มมีตัวบ้างไหมฮะ โอเคก็ เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากนาๆเพื่อนๆฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามพวกเราด้วยฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราฮะ ก็ฝากถึงนาๆที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยฮะ ถ้าเอ็นดูช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยฮะ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวไปตามรับชมกันครับพูดยาวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปด้วยนะโอเคไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกัน ครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะฮะผมก็ได้รับการสนับสนุนเหยื่อนะฮะมาจากนี่เลยครับผม เหยื่อลุงเล็กครับผม ก็ เป็นเหยื่อเจ้าใหม่ฮะที่เอ็นดูช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะให้การสนับสนุนมานะฮะเพื่อมา ลองตกดูนะฮะว่า หมายที่ GT ได้ออกฮะจะได้แต้มได้ตัวมากน้อยแค่ไหนฮะก็ขอขอบคุณน้าเอกมากเลยฮะน้าเอกธนวัฒน์นะฮะ ถ้าใครสนใจฮะนาๆท่านใดสนใจฮะจะติดต่อซื้อเหยื่อนะฮะ เข้าไปดูที่เพจน้าเอกธนวัฒน์ฮะเป็นโลก ไอ เป็นรูปหัวใจอ่ะ หน้าโปรไฟล์เป็นรูปหัวใจรูปช็อกโกแลตรูปหัวใจ ลองเข้าไปดูได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะฮะ ว่าผลงานของน้าเป็นไงแต่ผลงานเขาดีมากเลยนะแต่ GT จะดีได้อย่างเขาไหมก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ว่า เหยื่อลุงเล็ก จะช่วยให้ GT Fishing Thailand สายตกแบบโง่ๆมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับนี่ครับผม อ้อผมลืมบอกไปนะครับว่า วันนี้ฮะผมมาเล่นงานชิงหลิวนะฮะ วันนี้ลงงานชิงหลิวอย่างเดียวเลย ก็ ลงงานชิงหลิวระยะ 2.7 นะฮะ เป็น ไม้ตายเกาหลีฮะไม้ตายตะกั่ววิ่งฮะ ส่วนตัวเบ็ดก็ เบอร์ 0.5 นะครับ สายเมน 10 ปอนด์ฮะสายหน้า 8 ปอนด์ครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับว่า ผมจะมีแต้มมีตัวไหมกับหมายนี้ ก็ เมื่อ EP ก่อนหน้านี้ผมตกอยู่ทางด้านนู้นฮะห่างไปสักประมาณ800 เมตรน่าจะได้ มองเห็นอยู่ไกลๆ800 เมตร ก็พอได้แต้มได้ตัวฮะ วันนี้ก็เลย เลือก เปลี่ยนหมายบ้างนะฮะเพื่อจะให้ไม่ซ้ำเพื่อจะลองดูว่าปลาเนี่ยมันมีการ กิน อยู่ในระยะไหนมั่งอะไรแบบนี้เพื่อให้นาๆนะฮะบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยมานะฮะคลองสาม ก็ เป็นตัวเลือกนะฮะสำหรับนาๆที่สนใจอยากจะมาลองตกหมายคลองสามฮะก็โอเคครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าวันนี้ เหยื่อลุงเล็ก จะทำให้ผมได้แต้มได้ตัวกับหมายนี้นะฮะหมายนี้หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหกว่าจะมาได้นะ กินเบามาก จับก่อนจับก่อนจับก่อนเดี๋ยวหลุดโอ้ยจะหลุดแล้วโอ้โหนิดเดียว กินเบามากฮะ แต่อย่างน้อยๆก็รู้แล้วนะว่าปลาเข้าเหยื่อแน่นอนนะ แต่ก็ ดูอาการพูดไม่ออกเลยลง ต้องเบ็ดกินขาดขาดไปเลยถึงจะรู้เรื่อง นี่มันมีตะเพียนเล็กขึ้นอยู่ แสดงว่าต้องเป็นพวกตะเพียน หมายเนี่ย ปลาอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะ2 นิ้ว 3 นิ้ว แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเผื่อจะมีแต้มใหญ่ๆงกมากมั้ง แต่จากที่เห็นเนี่ยนะเป็นตะเพียนประมาณ2 นิ้วขึ้นอยู่รอบๆทุ่นเรา มาแล้วครับตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับ ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ต้องรีบเก็บ ต้องรีบเก็บ นี่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ต้องรีบเก็บก่อน วันนี้ไม่ได้เอาสวิงมาฮะลืม พอเรากดแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะฮะ ชอบกินตอนไม่กดอ่ะ แล้วช่วงนี้ กล้องผมค่อนข้างมีปัญหานะก็เลยแบบ ต้องพยายาม safe นิดหนึ่งเพราะนี่ก็พังไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ไอตัวที่เอามาใช้นี่ก็ไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ ถ่ายไม่ทันตอนวัดเลยนะ ได้มาอีกตัวนะครับตัวที่3อุ้ย อะไรวะ เคยใช้แต่คันยาวๆเรามาใช้คันสั้นๆก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะเนี่ยตัวที่3ก็ใส่สวยอยู่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับนี่มาแล้วตัวที่4มาติดต่อกันเลยนะ ตัวนี้แต้มใหญ่ครับใหญ่ขึ้นมาอีกครับ วันนี้ผมลืมเอาสวิงมานะโอ้ยนะเห็นไหม ก็จะดูแจ้งๆไปหน่อย ตัวนี้แต้มสวยเลยฮะ แต้มสวยเลย ลืมเอาสวิงมา โอ้โห อ๋อไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกนึกว่าเข้าลึกตกใจเลยตะเพียนกินลึกตกใจเลย นี่ครับแต้มสวยๆตัวนี้แต้มสวยๆเลยนี่ ไม่ต้องบอกก็รู้กัน เมื่อกี้มีอาการต่อลงไปฮะ มัวแต่แกะถุงเหยื่ออยู่ มาอีกหนึ่งครับผม ผมไม่มีปัญหาการจับปลามาก เมื่อกี้เหมือนลงไปกินเลยนะเมื่อกี้ ผมเหม่ออย่างเงี้ย เรื่องจริง มันกินบ่อยมากแล้วผมก็วัดวืดบ่อยมากนะ วัดแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไปเยอะเหมือนกัน บางทีมัน คือหน้าเนี้ย ที่ลงเนี่ยมันน่าจะเป็นตะเพียนแล้วล่ะที่กินเนี่ยปลานิลคงไม่ค่อยมีนะฮะหน้าเนี้ย เพราะนั้นอ่ะตะเพียนอ่ะมันกินไว ทุ่นเทินมันก็ ถอนไวตอกไวฮะบางทีก็ กดกล้องไม่ทัน เพราะอย่างที่เกิดไว้ที่แรกฮะว่า ตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ ระบบการถ่ายทำฮะกล้องมีปัญหาเนี่ยนะกินแล้วฮะ เนี่ยกิน กล้องมีปัญหาไปตัวหนึ่งฮะก็เลย เอากล้องตัวหนึ่งมาถ่ายมันก็เลย มันไม่คุ้นมือฮะเล่นไม่ค่อยถูก เลยกดแช่ไม่ได้ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนี่ก็กินเมื่อกี้ ไม่ติดเองมันไม่ติดเอง โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ตัวนี้ใหญ่หน่อย อ๋อนึกว่าใหญ่ อ๋อแต่ก็ใหญ่อยู่ครับ นี่ติดทั้งปากติดทั้งนี่เลยนะ โอ้แต่จะได้แต้มโอ้ ทำตกน้ำ กว่าจะได้แต้มนะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ อุ้ยนิดเดียวเกี่ยวปาก นี่ปลาเล็กมันเข้าเยอะครับ มันมีปลากระดี่ด้วยนะปลากระดี่ค่อนข้างเยอะก็อย่างว่าแหละเหยื่ออาจจะไม่ทันปลากระดี่ นี่ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย มาแล้วครับผม โอ้ย ผมเงียบไปพักใหญ่เลยฮะ ใช้คำว่าเงียบไปพักใหญ่เลยนะ วางคันไม่ได้ ใช้คำว่าเงียบไปพักใหญ่เลยครับกว่าจะได้ตัว มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะ ส่วนนี้ก็ใช้ดี มาอีกแล้วครับไซส์สวยๆครับนี่ตัวนี้ก็ไซส์สวยครับ นี่ครับผม เหมือนไม่ค่อยมีปลาจะมาปลาที่อยู่ประจำนะเหมือนเป็นปลาจรมากกว่าแต่ละตัวกว่าจะกินยากมาก มาอีกหนึ่งครับผม เหมือนเดิมนะไม่ได้ช็อตวัด โอ้มา ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับเริ่มพอเราเริ่มเย็นไซส์เริ่มใหญ่ ต้องรีบขึ้นก่อน ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้ประคองไว้ก่อน เดี๋ยวหลุด <laughs> นี่ครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ตั้งแต่ตกมาวันนี้ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะฮะ อ๋อได้ไซส์เลยนี่นะได้ไซส์เลยตัวใหญ่เลย มาตัวครับเกี่ยวหัวเกี่ยวหางเลยนะ หล่นน้ำไปแล้ว หล่นน้ำไปแล้ว วันนี้ปล่อยไปแล้วครับหนึ่งตัว โอ้มาอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ก่อนจะกลับบ้านนะครับก็ยังได้ตัวอยู่นะครับ สวยๆเลย ครับผมก็สำหรับตอนนี้นะฮะก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับหมายคลองสามนะฮะ กับ หมายที่ลอกคลองใหม่นะฮะ โล่งๆเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผลงานก็ถือว่าพอได้นะฮะ สำหรับนี่ เหยื่อลุงเล็กนะ ก็ทำให้ผมรอดแห้วกับหมายนี้นะฮะ พอได้พอได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า นานาเข้าไปดูในเพจของ น้าเอก ธนวัฒน์นะฮะ จะเห็นผลงานที่สวยงามกว่าผมเยอะนะฮะ แต่สำหรับผมวันนี้ก็ได้น่าจะได้ประมาณ10กว่าแต้มนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย กับเหยื่อตัวนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะ หมายโล่งนะ คือ ในวันเนี้ยต้องบอกเลยว่า หมายนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหินนะฮะ เพราะว่าหนึ่งคือลอกคลองใหม่นะฮะ แล้วก็ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเหมือนเป็นที่อาศัยของเขาเลย ปลาส่วนมากที่ได้นี่อาจจะเป็นปลาจรด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ได้เป็นปลาที่อาจจะหากินแถวนี้อยู่แล้ว หรือว่า มีนานามาตกนะฮะ เพราะว่า จากที่ดูหน้าหมายตรงเนี้ย มันด้วยความที่มันลอกคลองใหม่นะ นานาก็อาจจะยังไม่ตก ไม่มีใครมาตกนะฮะ ก็เลย ไม่อาจจะไม่ค่อยมีแหล่งอาหารมากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่สำหรับวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย กับเหยื่อนะฮะ ก็สามารถ ได้ตัวพอสมควรแหละครับ ถามว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยนะ แต่ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ น้าเอกนะฮะ ลองเข้าไปดูได้ฮะ น้าเอกผลงานสวยมาก ต้องบอกเลยฮะ อันนี้ต้อง แนะนำเลยฮะ เพจนี้ลองเข้าไปดูได้ฮะ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ผมก็เริ่มเก็บของนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานดีกว่านะ ว่าเรามีสักกี่ตัว ส่วน ตอนนี้ก็ปิดคลิปก่อน ก็ คงไม่มีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวผมก็คงกลับบ้านแล้ว ส่วน คลิปหน้าผมจะไปไหนฮะ สายตกแบบโง่ๆจะไปไหน ก็ ฝากนานาเพื่อนๆฮะ กดไลค์กดแชร์ฮะ กดติดตามพวกเราฮะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ โอเค คลิปหน้าเราจะไปไหน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปดูผลงานกัน ครับผมก็ สำหรับนี่ก็คือ ผลงานในวันนี้นะ วันนี้ ต้องบอกว่าช็อตอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะฮะ เพราะว่า กล้องผมมีปัญหานะ นี่ก็เอ๋อไปอีกแล้ว อันนี้ใช้มือถือถ่ายฮะ นี่ครับผม ผลงานแล้ว10กว่าแต้มฮะ ประมาณ10กว่าแต้มนี่10กว่าแต้ม สำหรับหมายธรรมชาติถือว่าโอเคนะฮะ ไซส์สวยๆครับ เอากลับได้หมดฮะ นี่เลย10กว่าแต้มสวยๆ โอเคครับผม แต้มไม่เยอะ แต้มไม่เยอะ แต่พอมีแต้มอยู่